ทีนี้เรามาถึงตอนสุดท้ายนะครับ คือตอนที่สี่คำขออุปสมบท นะครับ นี่คำขออุปสมบทเนี่ยมันจะมีแบบเดี่ยวกับแบบคู่ นะครับนี้เราขออธิบายแบบเดี่ยวก่อน นี้เราจะจะขอท่อง นำไปก่อนนะครับ คือ สังฆัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิพันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิพันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ อันนี้คือการท่องแบบเดี่ยวนะครับ นี้คำเหลืองๆเนี่ยไอตัวเหลืองๆที่ขีดไว้นั่นคือแบบเดี่ยวจะท่องนี้ ยาจามิ แล้วก็อุลลุมปตุมังพันเตนะครับ ไอตรงคำว่ามิ กับมังเนี่ย ถ้าเกิดเป็น แบบ คู่เขาจะท่องจากยาจามิเป็นยาจามะ มะคือหลายคน มิคือคนเดียวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆแยกง่ายๆคือว่ามิคือหนึ่งคน มะคือหลายคนนั่นเองนะ ส่วนมังเนี่ยก็คือคล้ายๆกันเหมือนกัน ก็จะมีเปลี่ยนจากมังเป็นโน ถ้าเกิด แบบเดียวก็คือเป็นมัง แบบคู่ก็เป็นโนนะ อันนี้จะขอนำอีกท่องนำอีกทีนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆนะฮะ จะได้ท่องท่องตามไปเลยด้วยกันได้นะครับ ให้เรามาดูกัน อาจจะท่องไปแล้วนะครับ สังคัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิพันเต สังฆัง อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิพันเต สังฆัง อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ อันนี้จะมาขอเน้นคำนี้ด้วยนะครับว่าอุลลุมเนี่ยบางคนว่าอุ่นลุม อุ่นลุมไอ้ตรงนี้นะครับบางคนถามว่า อุ่นลุมแต่จริงเราว่าอุ่นลุมนะอุ่นลุมอุ่นอุ่นออุลออุ่นนะ เน้นคือออุลออุ่น อุ่นลุมปะตุมัง อีกทีนะ อุ่นลุมปะตุมังอ่าลองท่องดู นะพร้อมกันนะอุ่น ลุมปะตุมัง พันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ อันนี้คำนี้ตรงนี้ก็จะท่องผิดเหมือนกันแต่ลืมเน้นใส่ตัวเหลืองๆให้นะโทษที ว่าคำนี้ก็จะเน้นเหมือนกันเนี่ยเนี่ยที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ยอ่านว่าอุลลุมอุลลุมอุลลุมนะอุลลุมปตุมังนะขอท่อง อีกทีนะท่องไปพร้อมกันเลยนะ สังคัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ โอเคนะ พอเข้าใจนะ ก็ท่องเนี่ย คือเน้นคำนี้หน่อย อุลลุมเนี่ย นี่ไปดูแบบ คู่แบบหมู่แบบคู่หรือแบบหมู่นั่นเองนะ ก็จะเปลี่ยนกันนิดเดียว แค่มิ มิเป็นมะ มังเป็นโนนั่นเองนะ เรามาดูกัน สังคัมพันเต อุปสัมปทังยาจามะ เห็นไหมเปลี่ยนไหมมะ อุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ก็คืออุลลุมปตุมังเนี่ยก็เป็นปตุโนนะ ยาจามิเป็นยาจามะ แล้วก็อันที่สองก็คือทุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง อุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ แล้วก็ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามะ อุลลุมปตุโนพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ อันนี้จบตรงนี้ปุ๊บ ท่านก็จะให้กราบสามหน คราวนี้ท่านก็จะเรียกเข้าหมู่แล้ว เรียกข้าพอเราหลังจากเราที่เรากล่าวคำอุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ท่านก็จะเรียกอุปสัมปทาเปกขะนั่นคือเรานี่แหละ ตัวเรานี่แหละ เข้าไปในท่ามกลางหมู่สงฆ์ และท่านและกรรมวาจาจารย์และอนุศาสนาจารย์เนี่ยก็จะสวดถามอันตรายิกธรรมก็คือนัตถิห้าอามะแปดรวมเป็นสิบสามนั่นเอง แล้วก็ฉายาเราฉายาอุปชายะนะครับ อันนี้ก็เราก็อันตรายิกธรรมอีกหนึ่งรอบนะ แล้วก็ตอบว่านัตถิห้าอามะแปดฉาเราฉายาอุปชายะนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็นั่งคุกเข่าประนมมือฟังท่านสวดยติก็คือตั้งยติสวดยติไปจนจบนะ นี้พระอุปัชฌายะเนี่ยหรือพระกรรมวาจาเนี่ยจะบอกอนุศาสตร์นี้อธิบายคำว่าอนุศาสตร์อนุศาสตร์แปลว่าการสอนคำชี้แจงนั่นเองนะนี่บางทีเราไม่เข้าใจเอ๊ะอนุศาสตร์คืออะไรนี่ก็คือการสอนคำชี้แจงนั่นเองก็คืออธิบายอะไรอ่ะก็คือบอกแก่ภิกษุใหม่ในเวลาอุปสมบทเสร็จแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างสิ่งที่คือคือสิ่งที่เธอต้องจำไว้เนี่ยว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ควรทำเขาเรียกว่าอนุศาสตร์อ่าอนุศาสตร์ก็คือเป็นคำบอกชี้แจงนะมันก็จะมีอะไรครับก็มีนิสัยสี่และก็อเนรกิจสี่นี่เรามาดูกันเลยนิสัยคืออะไรครับนิสัยก็คือเครื่องอาศัยของบรรพชิตก็มีสี่อย่างด้วยกันนะก็คือหนึ่งที่จะบิณฑบาตก็คือบวชมาแล้วก็ต้องบิณฑบาตนะจะไปบิณฑบาต สองนุ่งห่มผ้าบางสกุลก็คือนุ่งห่มเนี่ยไอ้ผ้าที่เราห่มเนี่ยจีวรสังฆตินี่แหละเรียกว่าผ้าบางสกุล แล้วก็ที่สามอยู่โคนไม้ก็คือสมัยก่อนเนี่ยคืออยู่โคนไม้จริงๆแต่สมัยนี้ก็อาจจะเป็น โยมเขาก็สร้างเป็นวัดเป็นอะไรเป็นกุฏิให้ก็อนุโลมกันไปนะก็อยู่ได้อย่างนั้น นะแล้วก็ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าบางคนเนี่ยสงสัยมากคนที่ไม่เคยบวชไอยาดองด้วยน้ำมูดเน่านี่คืออะไร อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านก็คือน้ำเยี่ยวนี่เองนะน้ำฉี่นี่แหละนะแต่ว่าน้ำฉี่เนี่ยคือเอาไปดอง กับ พวกสมุนไพรต่างๆลูกยอมั่งอ่า ลูกอะไรเนี่ย อาจเป็นพวกสมุนไพรเนี่ยก็เอาไปดองไม่ใช่เอามาซดกินเลยอันนั้นไม่ใช่เขาเอาไปดองเป็นยามันเป็นยาจริงๆนะในสมัยก่อนก็ทำกันอย่างนั้นจริงๆ นี้นี่คือเครื่องอาศัยของบรรพชิตสี่อย่างนี้มันก็จะมีตรงข้ามกันอีกว่าสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำก็เรียกว่า อการณียกิจ ก็คือสิ่งที่ไม่บรรพชิตไม่ควรทำและไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะเพราะทำจากนี้ก็คือคุณขาดจากความเป็นพระเลย ก็มีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งเสพเมถุนเสพเมถุนก็คือการร่วมหลับนอนกับสตรี คือร่วมนอนหลับกับผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นหญิงมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นตัวเมียต่างๆนะก็ห้าม แล้วก็ลักของเขาก็คือการขโมยนั่นเองนะแล้วก็ฆ่าสัตว์ในที่นี้ก็หมายถึงการฆ่ามนุษย์ สัตว์มนุษย์นะคือฆ่ามนุษย์ให้ตาย แล้วก็พวดอุตริ มนุษยธรรมมนุษยธรรมก็คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์เนี่ยที่ไม่มีในตนนี้ธรรมอันยิ่งมันคืออะไร ก็คือคุณวิเศษนั่นเองกล่าวคือคุณวิเศษพอคุณได้ฌานได้ญาณได้ฤทธิ์พิเศษ ทั้งที่ตัวเองมันไม่มีหรอกคือพูดหลอกเขาอะหลอกให้เขาเข้าใจงั้นน่ะนะนี่มันจะมีอธิบายในเรียกนิต้นบัญญัติ นี่ถ้าเกิดเราบวชมาแล้วเราก็มาศึกษาเราจะรู้เข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงบัญญัติไว้อย่างนี้เพราะเหตุอะไร นะวินัยเนี่ยคำการที่เรารับศีลมาเนี่ยคือศีลแปลว่าปกติ นะแปลว่าปกติคุณรับศีลมาแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรมากคุณอยู่ในศีลรักษาศีลให้คุณ มันก็จะอยู่ปกติเองก็เป็นพระภิกษุที่น่าเลื่อมใส องค์หนึ่งในศาสนานะเพราะว่าวินัยเนี่ยคือการร้อยเหมือนกับดอกมะลิ เอาง่ายๆเหมือนดอกมะลิ ถ้าเกิดดอกมะลิเนี่ยมันไม่ได้ร้อยเป็นพวงมาลัยเนี่ยวางกระจัดกระจายเนี่ย มันก็ดูไม่สวยงามใช่ไหมอ่ามันดูไม่สวยงามแต่ว่า ถ้าเกิดนำมามาร้อยเรียงเป็นมาล้อมาลัย เรารู้สวยงามน่าจับ น่าไปบูชาพระอะไรดูดีวินัยก็เช่นเดียวกันเหมือนกันเลยก็คือเอาร้อยเรียงคนแต่ละคนที่มาต่างที่ต่างทางเนี่ยให้มาอยู่ในหมวดเดียวกันก็จะดูความเป็นปกติเรียบร้อยดูน่ากราบไหว้ดูน่าเลื่อมใส นะ ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็มีปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสาม อานิยสสอง นะแล้วก็นิสกิยะปาจิตตีสามสิบปาจิตตี เก้าสิบสอง แล้วก็ปาติเทสนิยะสี่แล้วก็ เสกีวัตรเจ็ดสิบห้า แล้วก็อนุศาสตร์ ไอ้ อธิกรณสมถะโทษทีอธิกรณสมถะเจ็ดก็รวมเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อด้วยกันนะ นี้ ไอ้ตรงที่เสขียวัตรเนี่ยเจ็ดสิบห้าข้อเนี่ยมันเกี่ยวกับมารยาทของพระภิกษุ คือเราจะดูตรงนี้ว่าภิกษุเนี่ยจะมีความเรียบร้อยดูดีดูสง่าดูการคำพูดเนี่ย ต่างๆเนี่ยเราไปศึกษาดูได้ในเสขียวัตรทั้งเจ็ดสิบห้าข้อเนี่ยมันเป็นมารยาทของพระ ความดูความสมรวมในอากัปกิริยาต่างๆเนี่ย เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเราพอเราห่มผ้าแล้วเนี่ย การบวชเนี่ยเราจะมี วิธีการอยู่เนี่ยเราก็จะต่างจากฆราวาสและ เราอยู่ในศีลในธรรมมากขึ้นวินัยเป็นตัวคุมเรานะ ก็จะอยู่ว่าลำบากคือจะอยู่ให้เป็นปกตินั่นเองทำให้เราตัวเราปกติไม่ไปล่วงละเมิด ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติก็อยู่มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรใช่ไหมเราก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยู่ใน ศีลในธรรมเนี่ยเวลาผู้คนที่เขาเห็น และเวลาเขามากราบไหว้เนี่ยเขาก็จะกราบไหว้อย่างสนิทใจ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนนาเนี่ยนาเป็นเนื้อนาบุญ นาไหนที่มันรกเนี่ย เต็มไปด้วยวัชพืชเนี่ยเวลาหว่านข้าวลงไปเนี่ยถามมันจะได้เม็ด ได้เม็ดข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมมันก็ไม่ได้นาไหนที่มันเตียนที่มัน นะ สะอาดเวลาหว่านข้าวลงไปก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เหมือนกันเราก็เหมือนเนื้อนาบุญนี่แหละ นะถ้าเป็นลูก ชาวบ้านที่มาบวชแต่ว่าเราอยู่ในเราเรียนแล้วมาศึกษาเรื่องศีลเรื่องวินัยเนี่ยเราก็จะเข้าใจและเป็นที่กราบไหว้ก็เหมือนก็เหมือนกันเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราไปเห็นพระภิกษุ ที่น่าเลื่อมใสน่ากราบไหว้ดูท่านสงบเสงี่ยมเราก็รู้สึกโอ้น่ากราบไหว้ น่าเลื่อมใสแต่ตรงกันข้าม ถ้าเกิดเราไปเห็นพระภิกษุเนี่ย ที่ประทำตัวไม่น่ากราบไหว้เนี่ย เราก็ไม่อยากจะไปกราบไหว้ใช่ไหมก็คือการตอนนี้เรามาบวชเรากำลังจะบวชเป็นพระภิกษุเนี่ยเราก็ทำตัวให้ดีหนึ่งชื่อพ่อแม่เราด้วยตัวเองด้วยเนี่ย เขาถามไอ้ลูกใครเนี่ยโอ้บวชมาแล้วนะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะโอ้น่ะเนี่ยเป็นการชมเชยและศาสนาเราจะอยู่ได้ก็สืบทอดได้ก็เพราะพวกเรานี่แหละช่วยๆกันนะ โอเคเรามาดูต่อ ก็คือสิ่งอันเนี้ยที่ที่กล่าวมานี้ก็คือเนี่ยอกรณียกิจเนี่ยก็คือสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย นะ ที่ <coughs> พอจบจากนี้แล้วโอเคเนี่ยว่าอุปชายะ กล่าวเมื่ออุปชายะหรือพระกรรมวาจาบอกอนุสาสเสร็จเสร็จแล้วนะครับเราพึงรับว่าอามพันเตและต่อจากนั้นก็นำเครื่องทายทานเนี่ยประทายอุปชายะและคู่สวด ต่อจากนั้นก็พึงรับพรกรวดน้ำนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธี นะก็คือจบ การบรรพชาอุปสมบทแบบอุกาสะ โดยสมบูรณ์แบบ นะครับเรียบร้อยนะฮะ อันนี้นามผู้จัดทำนะคือพระวีรพงศ์อภิวโรนะครับ นี้เราต้องขอขอบคุณนะครับ รูปภาพ ประกอบเนี่ยและเอกสารอ้างอิงเนี่ยตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่นำมาประกอบในวิดีโอชุดนี้ ก็วิดีโอชุดนี้ก็จัดทำเพื่อนะประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ ที่กำลังจะเตรียมตัว บวชเป็นสามเณรและพระภิกษุนะ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดเนี่ย ผิดพลาดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยก็หวังว่าท่านทั้งหลายหรือ คนที่กำลังจะบวชเป็น สามเณรหรือพระภิกษุเนี่ย ได้ชมวิดีโอชุดนี้แล้วก็ขอหวังอย่างยิ่งว่าอาจจะเป็นประโยชน์ หรือเป็นทางเลือกทางหนึ่ง ที่ สามารถช่วยในการ ท่องขานนาคหรือการ สวด บรรพชาอุปสมบทเนี่ยในวิดีโอชุดเนี่ยก็ที่กล่าวมาหมดเนี่ยก็ขออนุโมทนา กับ ท่านทั้งหลายนะที่จะเข้ามาบวช เป็นพระภิกษุสงฆ์ในที่นี้นะ ทั้งนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเนี่ยปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญและขอให้เมื่อมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ก็ขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเนื้อนาบุญ ของศาสนา แล้วก็เป็นที่รักของ บรรดาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ขอให้ สิ่งที่ทำมาเนี่ยก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ แล้วก็อาจมีสิ่งหนึ่งประการใดเนี่ยที่ ทำและผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยและขอให้วิดีโอชุดเนี่ยเป็นวิดีโอที่สามารถเป็นประโยชน์ ต่อผู้ที่กำลังจะบวชนะก็ขอสรุปจบลงเพียงเท่านี้ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายเนี่ย ท่องได้แล้วก็ เอาไป เวลาไปบวชเนี่ยก็ขอให้ท่องได้แล้วก็ขอให้ทั้งหลายมีความสุขก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะโอ้สาธุนะ